สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุขคนเนาะค่ะเนาะ วันนี้ป้าดาพาเขาป้าหาเฮ็ดดีแล้วค่ะพี่น้อง มาค่ะไปรุ่นน้ำกันค่ะสิมาดีบ่มือนี้ค่ะพี่น้อง ไปเลย พาพี่น้องเข้าป่าน้ำกันค่ะ พี่น้องจ้า จีเห็ดไข่เนาะค่ะพี่น้อง ดอกแรกแห้งมาเนาะค่ะ นี่ได้แล้วได้แล้ว ค่ะพี่น้อง เก็บเห็ดปวกค่ะ เห็ดปวกไก่หน่อยเนาะค่ะพี่น้อง อุ้ยงามค่ะงามเนี่ย
เอ้ยเบิ่งแน่คนน่ะ
ลงเลยค่ะพี่น้องขาวจานผ่านอยู่ จะดอกใหญ่ๆเนาะค่ะ เก็บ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  เอาไปหมกเอาไป ทอดใส่ไข่เจียวเนาะ แซ่บเลย
ไปลงสีเสียงใช่หรอกลงน้อย
พี่น้องจ้า โอ้ย เห็ดไข่ดอกนี้งามงามค่ะพี่น้อง โอ้ยดอกไงค่ะ โอ้ยงามค่ะค่ะพี่น้องมึงเนี่ย เห็ดเขาไข่เนาะค่ะเนาะ หมด พี่น้องเห็ดเขาไข่ค่ะ โอ้ยเกือบเผา ได้อยู่เนาะค่ะเนาะ แข็งแข็งอยู่ค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้องนี่ดอกนึงเนาะค่ะเนาะ จีเห็ดไข่ค่ะ พูนดอกนึงค่ะพี่น้องตั้งอยู่ อุ้ยงามค่ะค่ะพี่น้อง โอเคเนาะโอ้ย ดอกงามค่ะค่ะ อีกดอกนึงค่ะพี่น้อง เห็ดหลังเขียวนะคะเนาะ เห็ดไข่เขียวหน่อยค่ะพี่น้อง พี่น้อง เห็ดขาวดินดอกนึงแล้วค่ะเนาะ กำลังงามๆเลยพี่น้อง ปลาเนาะค่ะพี่น้อง ปลากับหกแล้วค่ะปลาเป็นแปดนะคะพี่น้อง จีเห็ดไข่ค่ะพี่น้อง งามเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง เห็ดเขาไข่เนาะค่ะเนาะ โอ้ดอก เห็ดข้าวไข่เห็ดข้าวไข่ ดอกกำลังงามๆค่ะพี่น้อง เห็ดเขาไข่เขียวเนาะค่ะเนาะ โอ้ อืมได้ใส่กระต่ายแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เห็ดเขาไข่นะฝนตกเนาะค่ะพี่น้องเปียกหมด เห็ดเขาไข่เห็ดไข่เห็ดไข่ เห็ดเขาไข่ค่ะพี่น้อง เห็ดเขาไข่เขียวเนาะค่ะ เห็ดไข่เขียวค่ะพี่น้อง อุ้ยดอกงามค่ะพี่น้องจ้าเบิ้ง อุ้ย สุดยอดสุดยอด พี่น้อง ปล่อยเขาไข่งามงามพี่น้องจ้า <laughs> ปาดวะนะ <laughs> กำลังออกใหม่ๆ อุ้ย งามค่ะค่ะพี่น้องเบิ่งเด้อ เห็ดเขาไข่เขียวเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง เห็ดเขาไข่เนาะค่ะบานเมื่อแล้วโอ้ย เกือบเท่า งามเนาะค่ะ ดอกเห็ดก็จะพร้อมคนเกิดเป็นพี่น้องเอ้ย <laughs> ดอกเห็ดพร้อมคนเจ็บ ค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง เห็ดเขาไข่เขียวเนาะค่ะเนาะ เห็ดเขาไข่เขียวค่ะพี่น้อง ป้าหลบพี่น้องเขาป้า โอ้ยพอรถไถน้อนี่นอนอนอ รถน้องเจ้ย เห็นแต่รถบ่เห็นคน เราเจอบันหัวหน้าพาดเลาะนะคะพี่น้อง เห็นแต่รถเด้อน้องเจ้ยบ่เห็นคน ก็ไข่ค่ะพี่น้อง ค่ะดอกบางไง เริ่มเถาเนาะค่ะเนาะ แข็งๆอยู่ปวกดอกเดียวค่ะพี่น้อง คือเกิดดอกเดียวคือว่าเกิดหลายๆดอกนี่ปวกดอกเดียวนะคะเนาะ เกิดอยู่ดอกเดียวดอกเดียว ใช่ค่ะพี่น้อง
ไปละมูมันไปใส่ เออเฮาหมันแล้วล่ะ
<laughs> ปัญหาเห็ดปวกจะขวางหาเห็ดไข่
มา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 
งามค่ะ
ใส่แน่ล่ะ
เห็ดไข่ค่ะพี่น้อง คุณเป็นยังกิน ดอกไม้ไม้เยอะเนาะค่ะเนาะ เห็ดขอไข่ค่ะพี่น้อง โอ้ยหมด ขอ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  เห็ดขอไข่เนาะค่ะเนาะ พี่น้อง เห็ดปวกแดง สามดอกค่ะพี่น้อง นี่ นี่ สามดอกสี่ดอกแล้วค่ะ เห็ดเขาไข่ค่ะพี่น้องโอ้ยปวกกินหมด เขียว เห็ดไข่เขียวค่ะพี่น้อง แข็งๆอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ กระตาไหม้แล้วค่ะพี่น้อง โอ้เห็ดไข่ดอกนี้ค่ะพี่น้อง มุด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  เอ้ยมุดมุด <laughs> เอ้ย มุดงาน้ำเขามา พี่น้อง เห็ดไข่ใหญ่ค่ะพี่น้อง ดอกน้อยเลย เห็ดเขาไข่ข้างทางค่ะพี่น้อง ดอกงามๆค่ะ โอ้ย คือกินนะคะพี่น้อง ดอกงามคัก มาออก เห็ดเขาไข่พี่น้อง อึ๊บ ดอกงามแล้วค่ะเนาะ ตัวนี้ค่ะพี่น้องตากแดด อุ้ยเห็ดตากแดด เห็ดเขาไข่เนาะค่ะเนาะ อู้ดอกนึงค่ะพี่น้อง อยู่ในอยู่ใน ว้าเกือบเท่าเกือบเท่า สวยเนาะค่ะ เห็ดผึ่งเข่าค่ะพี่น้อง โอ้ยมาได้กว่าได้ได้เห็ดผึ่งดอกนึง <laughs> เห็ดผึ่งเข่า น้องเห็ดเขาไข่ไง ดอกบักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง ออด อู้มันงามเลย โอ้ยหมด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  <laughs> ว้าว หยาดหมด งามเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องโอ้ยดอกงามค่ะ ว้ายเห็ดเขาไข่เขียวนะคะ งามจังเลย โอ้ดอกน้อยพี่น้อง โอ้งามๆค่ะจีเห็ดไข่ เจียค่ะพี่น้อง เห็ดขี้เถ้าเห็ดเจียเห็ดขี้เถ้าค่ะ จะเป็นหญ้าอย่างสีนะคะพี่น้อง แกงแซ่บค่ะหวานหวาน จีเห็ดไข่ไงค่ะพี่น้อง โอ้ยสองอันสองอัน จีน้อยๆ เอาคือเก่า งามค่ะ เอ๊ะได้ปนอยู่ได้พี่น้องจ้า ปนได้แก้วอยู่ พี่น้อง
มาเลยจ้า
ออกป้าแล้วค่ะพี่น้องจ๋า
มาเด้อมาเด้อ
เก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะโอ้ยเปียกเบิดแล้วโลด ค่ะมาเบิ่งผลงานปลาดามือนี้ค่ะพี่น้อง ค่ะและได้ปลาดามือนี้เนาะค่ะพี่น้อง
มันจ้ามัน
พอได้แกงอยู่ค่ะพี่น้องจ้า โอ้น คนละเครื่องกับตาอยู่เนาะค่ะเนาะ โอ้มีแต่ดอกงามๆ
แม่สิบ่หมาน
โอ้พ่อกับลวกกระลาดนี่หรอกนะ
<laughs> เอาพ่อกระลวดกระลาด <laughs> โอ้ยงามค่ะงามแน่พี่น้อง ตอนนี้ก็งามเนาะค่ะเนาะ สวยๆทั้งนั้นเลยโอ้ยเห็ดปวกแดงหมูหนึงหน่อยๆ
บ่เฮ็ดออกจ้า
ค่ะพี่น้องก็ได้ขอจบคลิปนะคะเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ
เศร้าเสียกินใจอะไรหูกูกินดิ
น้องกลับบ้านเราเด้อจ้าพี่น้องจ้า ค่ะผลงานปลาดาค่ะพี่น้อง
อากาศมันถึง
<laughs> พอได้กินอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ ก็ได้กินในอย่างเนาะค่ะพี่น้อง
มือเมียขามือข่อยบ่ฟัง
นี่ค่ะขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะค่ะสวัสดีจ้า
เอาไป